สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆเดินไปดูมะม่วง ต้นเล็กนิดเดียวนะครับเขามีลูกอยู่ ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะพามาดูมะม่วงนะครับ มะม่วงต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ห่อไว้อยู่นะครับ ไปดูต้นไม่ห่อดีกว่านะครับ อ้าวเจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ก็มีลูกแล้วนะครับ มะม่วงนี้มาจาก สวนเกษตรเพชรแพรวานะครับ ต้นประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็มีลูกแล้วเดินมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ มีเกือบถึง ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ มะม่วงเบานะครับ ต้นเล็กนิดเดียวก็เป็นลูกแล้วนะครับ มาดูนะครับพอได้กินครับพอได้กิน ก็พอได้นะ ข้อมูลผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่มะม่วงนะ ยังไม่ได้ศึกษาเลย ก็พอได้นะครับมะม่วงเบานะครับ กินดิบนะเอาไปกินกับน้ำพริก ปลาหวานนะครับ ใกล้จะได้กินแล้วล่ะครับ ดกนะครับ มะม่วงเบานะครับ ดกพอได้นะครับพอได้กินนะครับ พวงนี้ก็หลายลูกเหมือนกันนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ2 พวง 3 พวง 4 พวงนะครับ พวงนี้ก็ประมาณ10 กว่าลูก นะครับมะม่วงเบาสำหรับกินดิบครับ กินกับเป็น น้ำพริกปลาหวานนะครับ ใน ช่วงฤดูกาลร้อนๆเนี่ยนะครับ ก็จะ มีมะม่วงกินแล้วนะครับ กินแก้อะไรนะ ง่วงๆนะครับช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ย กินได้นี่ หายง่วงแน่ครับเปรี้ยวๆสักหน่อยเนาะ ครับวันนี้ก็พามา ดู ยามเย็นนะครับพามาดูมะม่วงนะครับในสวนนี่แหละครับ ไม่ได้ปลูกเยอะหรอกครับปลูก เป็นประมาณ มะม่วงนี้ก็ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ส่วนมะม่วงที่เราเห็นในช่วงแรกๆนะครับก็ เอามาจากสวนเกษตรเพชรไพวานะครับ ก็เอามาปลูกดูปีที่2นะครับ ต้นก็ เตี้ยนิดเดียว เล็กนิดเดียวนะครับแต่ก็เป็นลูกนะครับ ครับวันนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นยามเย็นนะครับ เดินดูสวนนะครับ ก็ดูไม่หมดหรอกครับดูแค่ต้น มะม่วงแค่นั้นแหละเล็กๆน้อยๆนะครับ